ฉันก็อยากจะช่วยจ่ายเรื่องเงินดาวน์นะสิพี่ แล้วอีกอย่างน่ะ ฉันก็ไม่อยากให้หนูตองต้องมานั่งลำบากไง ฉันก็เลยรีบจัดการจ่ายไปก่อนนะจ๊ะ
แหมตองนี้โชคดีจริงๆเลยนะได้เจอครอบครัวแบบนี้ฉันถามเธอหน่อยสิโฉนดบ้านอ่ะมันเป็นชื่อของใครเหรอ
อืม ฉันก็ใส่ชื่อตาน้อยไปนะสิพี่ แล้วถ้าเกิดเป็นหลังที่สองนะ ฉันก็กะว่าจะใส่ชื่อให้เป็นหนูตองไง แบบเนี้ยดอกเบี้ยบ้านมันจะได้ถูกไงพี่นิด
แกซื้อบ้านมาในราคา2 ล้านแกดาวไป600,000ยังเหลือผ่อนอีกต้อง1,400,000และยังผ่อนอีกเดือนละ 9,000 กว่าฉันถามเธอหน่อยสิเงินบำนาญของเธอพอเหรอ
อืมก็พอสิพี่นิด แล้วอีกอย่างน่ะ ฉันก็ยังแข็งแรงดีนะพี่ ฉันก็เลยกะว่าจะหางานพิเศษเพิ่มนะจ๊ะ
แม่คะตองว่าแม่จะพูดละเอียดเกินไปแล้วนะคะ แม่ฟ้าคะ ตองไม่ได้สงสัยอะไรหรอกนะคะ แม้แต่เรื่องที่ไม่ได้ใส่ชื่อตองลงไปในโฉนดอะตองก็ไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยแม่เองก็จ่ายเงินดาวเองแล้วก็ผ่อนเองมันก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับตองอยู่แล้วนี่คะ
ตอง ตองอย่าลืมสิลูก ว่าตาน็อตอ่ะเป็นลูกชายคนเดียวของแม่นะลูก แล้วอีกอย่างในอนาคตบ้านหลังนั้นอ่ะ ก็ต้องตกเป็นของพวกหนูอยู่แล้ว แล้วเมื่อกี้แม่ก็บอกแล้วไงลูก ว่าหลังแรกแม่จะใส่ชื่อให้เป็นตาน็อตแต่หลังที่สองก็จะใส่ชื่อตองไงลูก แม่ทำแบบเนี้ยมันจะได้ประหยัดดอกเบี้ยบ้านไงลูก
ใช่ตองที่แม่พี่ทำอ่ะเขาทำเพื่อลดภาระของเรานะ ตองไม่ต้องกังวลนะแล้วก็ไม่ต้องคิดมากด้วยตองก็ไปอยู่บ้านใหม่สบายๆมันก็ดีแล้วนี่
ฉันถามเธอหน่อยเถอะยายฟ้าเงินบำนาญเธอได้เดือนละเท่าไหร่
ก็เดือนละหมื่นนะพี่นิด
แม่ฟ้าคะ แม่ได้บำนาญเดือนละ10,000แล้วแม่ต้องมาผ่อนบ้านอีกเดือนละ9,000กว่าบาทแล้วไหนจะค่ากินค่าอยู่แต่ละเดือนอีกล่ะคะแล้วถ้าเกิดว่าวันไหนมีเรื่องฉุกเฉินขึ้นมาเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเงินมันจะพอเหรอคะ
ถ้าเงินไม่พอพี่ก็ต้องช่วยแม่สิตองพี่จะปล่อยให้แม่พี่ลำบากได้ยังไงล่ะ
แต่ถ้าถึงตอนนั้นมันก็ไม่ใช่เงินของพี่คนเดียวนะหลังจากเราแต่งงานกันแล้วอ่ะเงินพี่มันก็คือเงินของเราสองคนถ้าเกิดว่าพี่เอาเงินไปช่วยแม่หมดอ่ะแล้วหลังจากนั้นค่าใช้จ่ายอื่นๆรวมถึงค่าตกแต่งบ้านตองก็ต้องเป็นคนจ่ายใช่ไหม แบบนี้มันยุติธรรมเหรอ
ตอง พวกเราเข้าใจนะลูก แรกๆพวกเราอาจจะรบกวนเรื่องค่าตกแต่งไปก่อนนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดพวกเรามีเงินเมื่อไหร่อ่ะ พวกเราก็จะมาคืนตองเองละจ้ะ
แม่คะ ขนาดเงินดาวบ้านเนี่ยแม่ยังไปยืมมาอยู่เลยอ่ะแล้วแม่จะมีเงินที่ไหนมาคืนตองคะ ถ้าตองแต่งงานไปเนี่ย ตองคงไม่เหลืออะไรแน่เลยค่ะ
นี่ตองวันนี้ตองเป็นอะไรเนี่ยทำไมพูดจาหาเรื่องกันแบบนี้แบบนี้ก็ไม่ได้แบบนั้นก็ไม่ได้